หายไปไหนฟะ
เดะ
ฮะ สอบไม่ติดเหรอ
<laughs> เดะว่าได้สอบติดไหม
ไม่ติด ใช่ไหม
<laughs> สาธิต
ไม่ติด
<laughs> แล้ว
ผลออกแล้วเหรอ
เออ
เนี่ยติดไหม
ออกแล้ว แล้วเป็นไง แล้วทำใจยังไงทำใจยังไง
ไม่ติดเหรอ
โอ้
ติดไหม
อะ
ติดไหม
เออ ติดติดติด
ติด ตัวจริงเหรอ
<laughs> ตัวจริงแหละ <laughs> ดีใจไหมโอ้
ขอดูหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ที่1 ถึง 40ไหม
อะ
ที่
มันเยอะๆไม่ได้บอก1 ถึง 40
แต่ได้ติดตัวจริงใช่ไหม
ติดตัวจริงนะโอ้ก็ไม่รู้ว่าระดับที่ไหน <laughs> Aduh. โอ้ โห สำเร็จแล้วอ่าอืมอืม อืมคุ้มนะคุ้มนะเออ เออคุ้มคุ้ม